นักมวยจากประเทศฝรั่งเศสครับ ยี่สิบเจ็ด ปีครับชกมาแล้วถึง สิบแปดไฟต์นี่คือซินดี้ซิลเวสตรา
ขาลุยเลยครับคนนี้โรโบคอปหญิงจากฝรั่งเศสวันนี้หัวสีชมพูเลยครับซินดี้ซิลเวสเตร
twenty-four years of age
ส่วนคนนี้ครับสาวอุตรดิตถ์ครับปากไม่แดงไม่มีแรงต่อยแน่นอนครับนางหงเลี้ยงประเสริฐครับ
ห้าสิบสี่กิโลกรัมครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกกับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดครับ ประสบการณ์ในนางหงอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อยครับ แต่ซินดี้แกก็ต่อยมาเยอะครับ ปัจจุบันนี้นางหงนี่ได้เปลี่ยนชื่อในการต่อยมวยไปแล้วนะครับ
เป็นน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยนะครับ
อยู่ค่ายใหญ่เลยครับ เนี่ยครับผลผลิตจากซูเปอร์แชมป์ช่องแปดครับ
ส่วนซินดี้นี่ก็โอ้โหอย่างที่เห็นเลยครับเป็นประเภทมวยเดินบู๊นะครับ โอ้โหแข่งซ้ายดีครับนางหง ต้นต้นนี้ต้องบอกว่าจัดมากครับฝีมือ แต่จะมีข้อที่อาจจะต้องปรับปรุงก็คือเรื่องของเรี่ยวแรงพละกำลังเลยครับ
ก็ภาษามวยก็บอกมักจะเหี่ยวปลายครับ ต้นแรงครับนางหงครับ หมัด
แต่ไปพับนอกครับคนละที เดินขู่หาแล้วครับนางหงปกติเป็นมวยฝีมือนะครับเอาฟันศอกสู้ครับซินดี้
วงในตีใครใครตีโอ้โหนางหงเสียบและคาไว้ครับ ฟังครับบอกกรรมการบอกให้ปล่อย <laughs> เออ อาจจะเป็นเพราะผมสีชมพูหรือเปล่าครับ
โอ้ตอนนี้ครับได้ทีนี้เริ่มตะลุยบุกเลยครับนางหงครับรัดวงใน
โอ้ยพยายามจะป้ายหน้าดันหน้าสู้ครับซินดี้โอ้เดินคึกเลยครับนางหงวันนี้ เสียบเข่า
โอ้ชวนแรกวงในเลยครับนางหงครับยกแรกโอ้โหดูเอาตัวหม
โอ้ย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 
โอ้โห นี่น่าจะเป็นคุณแม่เลยครับ
ก็ โอ้ยเสียบเข่าสวยครับนางหงกระชากมา เนี่ยครับอาวุธดีเลยครับวงในถือว่าใช้ได้ครับ
ช่วงต้นต้องรีบกอบรีบโกยกันแล้วครับนางหงครับเข้าไปครับเข่าซ้าย
เสียบอีกแล้ว
เจ็บเจ็บจุกจุกครับ
โอ้ซินดี้งงสิครับปกตินี่นางหงนี่เป็นประเภท ตั้งรับดักจังหวะสองวันนี้มาเดินใส่ครับ
ปลายหน้ายังทำอะไรไม่ได้ครับ นางหงเดินต่อเสียบเข่าซ้ายโอ้โหวันนี้มาแปลกครับ
โอ้ย
ปกติจะเป็นมวยแข้งมวยศอก จิ้มขวาลำตัว
โอ้มีอาการเป่าปากเหมือนกันครับซินดี้ โดนลำตัวไปหลายๆทีจิ้มลำตัวอีกแล้ว โอ้อย่าตัวแข็งนะครับซินดี้
แต่นางหงนี่เห็นแน่นอนนะครับของมาอยู่ตรงหน้าครับตอนนี้เริ่มจะเดินเสียบเดินตีเลยครับ โอ้มีอาการกุมท้องนะครับซินดี้เอาอีกแล้้วโอ้โห
เสียบอีกแล วเสียบอีกแล้วครับโอ้ย
ไม่ใช่ดอกไม้นะครับมันจะเสียบหล่นเสียบหล่นครับอันนี้เสียบคาครับ
โอ้โหยกแรกนี่เปิดตัวนี่ ร้อนแรงจริงครับ
แหมก้าวแล้วเสียบไปกับนางหง มาอีกแล้วเข่าซ้าย แหมขยับไปยังผิดจังหวะครับหมดยกแรก
โอ้
หน้าตาเครียดเลยครับ
เข้ามุม เออดูภาพช้าอีกทีครับนี่จังหวะซ้ายของซินดี้ครับ
โอ้โหเต็มไม่เต็มหน่วยครับลูกนี้ ดูกันอีกมุมหนึ่งครับ
นี่แต่ละดอกแต่ละทีนี่ นี่ครับ ตับไตไส้พุงเป็นยังไงครับซินดี้
นี่ถึงกับหยุดไปแป๊บนึงเลยนะครับซินดี้
โอ้ถูกใจทีมงานเลยครับ
โอ้ยเด้งหน้าเด้งหลังครับ
อ่าครับ ตราบใดที่ปากยังแดงแรงก็ยังอยู่ครับนางหง
เข้ามาเน้นหมัดขวาครับเตะซ้ายยังหลุด แต่ซินดี้มีสวนมาบ้างครับ
โอ้โหวันนี้ดุจริงครับนางหง เสียบเข่าอีก
ดูเหมือนว่าซินดี้ยังตั้งหลักตั้งลำยังไม่ได้นะครับ หลังจากเจอการบุกของนางหงเข้าไป เนี่ยรับอย่างเดียวเลยครับโอ้โหทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาฝันศอกอีก
โอ้โหซินดี้จะแก้อย่างไรอะครับ โอ้แข้งซ้ายก็ยังมาอีก
เนี่ยยืนติดอยู่กับมุมครับรับเข่าสิครับแบบนี้
เสียบอีกเสียบอีกโอ้โหมันก็แหละครับ นี่ครับเห็นความแข็งแรงเริ่มปรากฏครับก็คือการ ไล่แขนสู้กันนี่แหละครับ
โอ้โหลูกนี้ถีบกระเด็นเลยครับ แหมมันเขาละวันนี้ครับสำหรับนางหงครับ
อ้าวเสียบเข่าอีกโอ้ซินดี้ถอยไม่เป็นกระบวนเลยครับตอนนี้ครับ
โอ้เข่านี่มาจากลับแลอุตรดิตถ์เลยครับสั่งตรงมาเลย ไปขวา จะเสียบนะครับโอ้โหซินดี้นี่ถอยกรูดนะครับ มาอีกแล้ว
โอ้วันนี้มาแข็งแรงด้วยครับนางหง
นี่ตีไม่เข้าเลยนะครับเข่าของซินดี้
ติดบังหมดครับ ถีบอีก
ว่าเป็นมวยขวาที่เข่าซ้ายหนักจริงๆครับ
โอ้และแข้งซ้ายหน้าก็ถือว่าดีเลยครับนางหงวันนี้ โอ้ซินดี้บอกไม่รู้จะระวังอะไรเลยครับ
มาหมดเลยครับล่างกลางบน
โอ้ระวังบนก็โดนเข่าครับระวังเข่าก็โดนแข้งระวังแข้งเจอหมัดอีก
อ่ะได้คนละหมัดครับ
สีหน้านี่ดูเป็นกังวลเลยนะครับซินดี้ครับ
คือเหมือนไม่มีสมาธิเลยครับ พยายามจะเหลือบมองไปที่มุม
แข้งซ้ายอีกนางหง
อ่าเอายังไงครับนางหงนางหง
อ่า
<laughs> เร่งเยอะๆแล้วยังไงครับ
มีเป่าปากเหมือนกัน <laughs> อ่ายังกัดฟันหวดแข้งซ้ายไปอีกทีครับ
หลุด
เตะหลุดอีกแล้วซินดี้ เจอซ้ายของนางหง
แต่ตอนนี้เริ่มจะยืนนิ่งๆครับรอให้ซินดี้เดินเข้ามาแล้วครับนางหง แทงเข่าขวาปากตอนนี้เป็นสีธรรมชาติเลยครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเลยครับ
ทีบีครับอ่าครับโอ้สองยกผ่านไปครับนางหงนี่เป็นนางเอกเลยครับ นี่ครับดูเสียบเข่าซ้ายครับ หวดแข้งแล้วตามด้วยหมัดแล้วก็แข้งซ้ายอีกทีครับ
นี่ครับฟันศอกขวาครับแล้วก็กระหน่ำเข่าโอ้โหชุดนี้ครับ ชุดใหญ่เลยครับ
เข้า เข้าตาจริงครับชุดเมื่อสักครู่นี้ครับ
แม่ลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นไส้มาหมดครับ
ยกที่สามครับซินดี้ไม่มีทางเลือกครับ ต้องเดินลุยแล้วครับ สาวโรโบคอปครับจากฝรั่งเศส
ในยกนี้จริงๆถ้าซินดี้เดินสุดๆนี่ก็ยังพอมีหวังนะครับเพราะนางหงนี่เหมือนว่าเรี่ยวแรงเริ่มจะลดลงไปแล้วครับเอาโดนซ้ายครับ
โอ้ย ต่างฝ่ายต่างโดนครับ
จิ้มขวาครับเบาๆจิ้มขวาลำตัว เตะขวา
โอ้ยแข้งซ้าย
เข้ามาเสียบเข่าซ้ายครับดีครับโอ้แต่ว่าซินดี้เริ่มจะโต้แข้งขวาได้แล้ว เข้ามาครับถีบซ้าย ต้องรักษาระยะไว้ประมาณนี้นะครับนางหง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่าซินดี้เนี่ยโหใจสู้เหลือเกินโอ้โหเจอเข่าป้ายหน้าขวาง นี่ครับยื้อซื้อเวลาไปก่อนครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที หยับมาครับยับซ้าย แหม่พาปาเจียมันก็ลู่ลงมาเหลือเกิน โอ้ยศอก
โอ้ย ต้องระวังเหมือนกันครับนางหง อย่าประมาทนะครับ โอ้หมัดมวยนี่พลาดนิดเดียวนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
โอ้โหก้าวเสียบ ไปขวาหลุด
เตะหลุดครับ
เนี่ยครับจิ้มขวาลำตัวครับโดนลำตัวนี่สะดุ้งตลอดนะครับซินดี้ครับโดนอีกแล้ว แม่แต่ช้าลงไปแล้วครับนางหงครับตอนนี้เริ่มจะช้าลงไปแล้วครับ speed เริ่มจะลดลงไปแล้ว
โอ้ยเสียบเข่าเองครับอ่ะ อ่าโดนหมัดของซินดี้อ้าวยังมีฮึดไหม จังหวะครับนางหงอ่ะอีกก๊อกครับหวดแข้งซ้าย
แม่แต่ว่าจังหวะเดินขู่นี่นางหงทำได้ดีนะครับ จังหวะรุกจังหวะรับถือว่าใช้ได้เลย
ก็อีกนาทีเศษๆครับนางหงครับ
โอ้โหโดนหมัดขวาเต็มๆแล้วก็เข่าตาม
โอ้ย โอ้ซินดี้
เริ่มจะลงกลอนล็อกแล้วครับ นางหงครับ
โอ้วันนี้รับเยอะจริงๆครับซินดี้
แค่ปกติเป็นมวยเดินนะครับซินดี้แต่ว่าวันนี้โอ้โหกลายเป็นเดินเข้ามาโดนครับ
โอ้หมัดก็ไม่ถึงอีกโอ้ดูปอแปะปอแปะไปหมดแล้วครับซินดี้โอ้ยังมีแข้งอยู่ครับนางหง
เดินมาเหมือนจะเกร็งเลยครับซินดี้ครับขอประเภทหมัดเดียวโครมเดียวยังติดบังอยู่ครับ
โอ้ย อ่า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  ช่วงท้ายแล้วล่ะครับ หมดยกครับโอ้ครบสามยกครับโอ้วันนี้นางหง โอ้ดุดันมากครับ
วันนี้ถือว่าเรียวแรงใช้ได้เลยครับดูภาพช้าครับแลกกันคนละหมัด
นี่ครับจังหวะกดมาตีเนี่ยครับทำได้ดีมากครับ ส่วนนี้โดนซ้ายของซินดี้ครับและอีกจังหวะหนึ่งก็การต่อยลำตัวเนี่ยครับ
โอ้โหนี่บังนี่รับเต็มๆเลยครับยอมรับโดยดุษฎีเลยครับ นี่ยับซ้ายเข้าหน้าพยายามจะฟันศอกแต่ว่ายังติดแขนครับ
ครับแต่เราจะมาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใครครับ Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, and the winner is the red corner.
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับนางหงเลี้ยงประเสริฐครับ
นางหง เลี้ยงประเสริฐ
วันนี้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมชนะคะแนนครับ
อุตรดิตถ์ประเทศไทยครับ